สวัสดีครับพบกับผมครับช่องพุทธิพงษ์นะครับ วันนี้เราจะมา remap คันเดิมนะครับ เนื่องจากได้เพิ่มไส้นะครับ เป็นจากลูก54เป็น 54.5 นะครับ แต่ก่อนควันออกนะครับ อันนี้เราจะมา map ใหม่นะครับ น้ำมันหนาไปหน่อยครับ อีกอย่างนี้
อุปกรณ์ล้างรถ
ยาสระผม นี่อย่างนี้ โอ้อุปกรณ์ล้างรถ ทำไมไปครับใน ECU
สวัสดี
เดี๋ยวเราไปดูค่า KFC กันนะครับ ค่า AF โอ้ยชุดสีดูดเลยวะไม่ดูด โอ้ยคันชุดสีมาอะไร
ทำไมอัดเลย
เต็งเงาเต็งเงาเต็งเงา น้ำมันกับสิเมตร โอ้ยเลยชุดสีรุด อันนี้ใกล้จะได้แล้ว
ได้เลยครับไม่จับ
ฮะ ได้ป่ะ จอดรถใกล้โพด
<laughs>
นี่ว่าเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วลุงรถ
โอ้ยจะเป็นอย่างวันไรรถ คันนี้คาดจะลื่นๆนะครับ เอาเข้ามาวะ เฮ้ยน้ำมันเครื่อง ฮะ
เรือไทยเศร้า
เดี๋ยวนี้ น้ำมันหนานิดนึงครับ เดี๋ยวจะลดน้ำมันสัก1%นี่น้ำตาแตกแล้ว เกียร์ตียังหมดสุดสามแม่สุดหูดุมก่อน
อากาศเข้าป่า
นี่ครับเดี๋ยวจะทำการลดน้ำมันแป๊บนึงครับ ได้ปะ ก็บอกนี้ถ่ายอย่างเดียวอีก
อากาศมันเย็นอยู่
เรียนมุกเรียนยังได้ไหม
เดี๋ยวพา FC จะเป้าครับ <laughs> จุ่มน้ำ
บ้านะครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับคืออะไร ที่สามจะเดลี่เหรอ ที่สี่รอบ8,500ไหลโตๆเลยวะ
เดี๋ยวเขียนโปรแกรมแป๊บนึงครับ
นี่เราก็มาดูข้อมูลใส่นะครับ จะอารมณ์ดีไปไหนเนี่ย
รีวิวรถรีวิวรถเลยสเตอร์ยัง
คันนี้สเต็ปลูก
ดูนะ
54.5 ชัก 3ครับ คลัตช์มือ รางคลัตช์ก็จะน่าจะเป็น รางคลัตช์125ครับสเตอร์ น่าจะ15 15 15 15 30นะครับ
เดี๋ยวเอาไว้ขับเล่นมันๆครับ
เราไปขับเล่นครับเป็นคนสาวคนนี้ครับ
คันนี้ไว้ใช้งานครับ ขับเล่นสนุกสนุกนั่งขับ103 104ครับ
ตรอครับตรอ
หน้าไม้ครับไม่ใช่ GPS เบรกล่างมืออยู่เลย
ครับอารมณ์ข้อมูลเสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวไปเทสกัน วัยรุ่นครับ วัยรุ่นอ่าวไทยฮะ วัยรุ่นปากอ่าวครับรู้จักปะ รู้จักวัยรุ่นปากอ่าวปะ
ไม่ลงทะเลก็ขึ้นทะเลฮะ อาคารนี้แบบนี้
ครับ
รุดหมดเลย
จากวัยรุ่นปากอ่าวปะสตาร์
ไปไฟน้ำไปไฟน้ำ
เฮ้ย รู้จักวัยรุ่นปากอ่าวปะ ไม่อยากจะโม้อ่ะ
เห็นนะ
เฮ้ย ยังรุด
คือดังฟู
โอ้ยบ่ได้เทสเลย
ใช่หรอ
ฮะ เฮ้ย ใครจะใส่วะ ฮะ เอาใช่ไหม <laughs> อ่า
กินมากินมา
อะไรนะ
กินมา
เอา อะ มาบ่ เดี๋ยวมึงเอา
ใช่กันมาสิ ที่แหละไปคลิปอะ
นี่ครับไล่เสร็จแล้วนะครับ โอ้น้ำตาไหล
สาลายเอาสู้นี่
ได้แล้วครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับติ๊งติ๊ง